โห มุมนี้สวยเกิน มุมนี้สวยเกิน สวยมากอะทุกคน สวยเกินไปนะเนี่ย โห แล้วซากุระกำลังร่วงอะ เพราะว่ามันเริ่มผลิใบแล้วนะ โห สวยเกินคุณน้า จึงปะ
จึง
จึงเนาะ ในโบรชัวร์บอกว่าปราสาทนี้เป็นปราสาทที่เล็กที่สุดในญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งก็คงจะจริงนะ มันเล็กนิดเดียวเองอะเราเพิ่มให้อีกฉายาคือเป็นปราสาทที่น่ารักที่สุดเลยเนี่ย มีแค่นี้เองทุกคน เล็กๆกระจิตริด